สิพามาเบิ่งขูดบักฮง มองไม่เห็นอะเนาะ เราจะตำส้มตำเจี๊ยะกันนะคะ 이따가 그ส้มตำ한국 음식 이거 만들어 올게요. somtam 파파야salad 영어.
ยองๆใช่ไหม
ส้มตำปูปลาร้า
ส้มตำปูปลาร้า
พอยัง หมดปะ
พอละ
กินกับข้าวปุ้นเนาะ
อืม
เอาปลากิน
ส้มตำแซ่บเนาะ กินแต่ส้มตำอะแต่ก่อนนะโอ้
เต
อืม
กินอยู่นะเต
อืมอยู่น้าอยู่บ้าน เลิกเรียนมากอะนี่
กระเทิน เอ้ายายไปอยู่นานแท้
ไปกินข้าวอยู่
สงสัยว่ะ หลายคนเนาะแสบแล้ว
อืม
เหลือ
สาลีบ่ได้ไปบ่วะสาลีบ่ได้ไปเลย
เหลือง เออ เห็นแล้วยางอยู่
อืม
ว่าแม่นแล้วยางไปติ
เขาก็ถือว่าโอ้ยบ่เฮ็ดเขาก็ได้ซื้อได้กินเนาะ เนาะ ย่างไปตัว ลุงวะ เป็นเลี้ยงอีนาเขา
เต
อืม
เออ
น่ะเห็นบ่
ไม่เป็นไร สีทนได้ เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นเครื่องส้มตำนะคะ เราจะใส่เป็นพริกแห้งนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ มะนาวนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ2ลูกเนาะ ปกตินี่ถ้าแอนตำแอนจะใส่มะขามเปียกนะคะ แล้วก็เราจะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลา ผงชูรสนะคะ ปลาร้าจ้า ปลาร้าใช้ปลาร้าต้มสุกนะคะ นี่ก็คือเครื่องทั้งหมดของมันนะคะ แต่เราจะมาเติมตำกันเลย อย่างแรกนะคะ เราจะใส่กระเทียมลงไปนะ 이거 태국 음식이에요. somtam 대 이름. 파파야salad. 이거 마늘 먼저요. 고추 매워 좋은데ใส่ไปเยอะๆนะคะ เป็นคนชอบกินเผ็ดนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผงชูรสนะคะ หรือว่าน้ำตาลทรายลงไปก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้พริกนะคะ มันกระเด็นเวลาตำประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ 이 사탕이요. 똑같은데 그래 이거는 이거 더 맛있어요. 냄새 더 좋아요. 이 사탕 수수 만들어요. 사탕. แล้วก็ใส่มะเขือเทศนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่ไป2ลูก 토마토예요. 레몬, 람, มะนาวนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไป น้ำปลาฟิชซอส อีกแล้ว อันนี้ปลาร้าค่ะเราใช้เป็นของไม้นะคะชอบไม้นะ ปลาร้าต้มสุกค่ะ ฟิชซอส똑같아요. Somtam 이거 이산 스타일이에요. ปลาร้า 이 냄새니까. ให้เครื่องเข้ากันก่อนนะคะ เราจะใส่ปลาร้าเพิ่มลงไปอีกนิดนึงเพื่อความนัว แล้วก็ผงชูรส ใส่เยอะก็อร่อยนะคะ แล้วก็เราจะเติมน้ำนะคะลงไป นิดนึงไม่ต้องเยอะนะคะ ใส่อันนี้หอยดอง เรามีหอยดองนะคะ โกมาเกียว ชิม อร่อย เทเซล 파파야 ใส่มะละกอเส้นมะละกอลงไปนะคะที่เราเตรียมสับที่เราขูดเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ โอ้ น่ากินมากค่ะ มาชิเกเจีย ชิมนะคะ ค่ะเลย โอเคค่ะ ชัวร์ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ